Heretic เป็นหนังที่สร้างฉากระทึกขวัญสร้างความกดดันได้ดีครับ บางจังหวะของหนังมันทำให้ผมรู้สึกเหมือนกำลังดูฉากแอคชั่น ทั้งๆที่มันเป็นแค่ซีนที่เป็นซีน talk อะครับที่ตัวละคร 3 ตัวคุยกันเฉยๆอะครับ ซึ่งคุณอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ตัวละครคุยกันมันยังไง คือมันจะมีตัวละครตัวร้ายกับตัวละครตัวดี 2 ตัวใช่ไหมครับ ตัวละครตัวร้ายอะครับพยายามจะปั่นประสาทตัวละครตัวดี แล้วตัวละครตัวดีก็พยายามจะหาทางรอดออกจากสถานการณ์นี้ ซึ่งโอ้โหมันเป็นอะไรที่มันสนุกดีครับ ผมชอบอะไรแบบนี้ครับ คืออารมณ์ประมาณว่า เอ๊ะตัวร้ายนี่เอ๊ะมันโกหกหรือเปล่าวะ เอ๊ะหรือมันพูดจริง สักพักมันดูเหมือนมันจะพูดจริง เอ้าสุดท้ายมันโกหกซะงั้น เอ้าหรือว่ามันพูดจริงวะอะไรประมาณนี้ครับ มันสนุกตรงนี้ครับ และก่อนจะเข้ารีวิวก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวนะครับ และช่องนี้ก็จะมีคลิปรีวิวอย่างน้อย 1 คลิปทุกๆ วันอาทิตย์เวลา 10 โมงครึ่ง กดกระดิ่งไว้ได้เลยครับ Heretic เป็นหนังแนว Psychological Horror Thriller ที่ว่าด้วยเรื่องของเด็กสาว 2 คน ทั้งคู่ได้ไปเผยแพร่ศาสนาที่บ้านของชายแก่ลึกลับ แต่ชายแก่คนนี้ขังทั้งคู่ไว้ในบ้านของเขา พร้อมกับให้ทั้งคู่เลือกว่าจะเปิดประตูบานไหน ซึ่งหลังประตูนี้มีสิ่งที่น่ากลัวรออยู่ ทั้งคู่จะรอดไปจากบ้านชายแก่ลึกลับคนนี้ได้หรือไม่ก็ต้องไปดูกันครับกับหนังเรื่อง Heretic ค่ายหนัง A24 เป็นค่ายหนังที่ผมชอบที่สุดเลยครับ รองมาก็จะเป็นค่าย Neon ครับ ไอ้ค่าย A24 เนี่ยจะมีความรอมชอมกับคนดูทั่วไปอยู่ครับ แต่ไอ้ค่าย Neon นี่ก็คือจะแบบหนังจะเป็นหนังทางเลือกแบบ 100%เลยครับ ซึ่งไม่กี่วันผ่านมาผมก็เพิ่งไปดูหนังของค่าย A24 อยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่อง Baby Girl ครับ เรื่องนั้นก็โอ้โห เป็นหนังที่เล่าได้โคตรมีชั้นเชิงเลยครับ ซึ่งตอนแรกผมดูตัวอย่างของ Heretic ผมก็เอ๊ะเป็นหนังเผยแพร่ศาสนาหรือเปล่านะ เพราะไม่กี่วันที่ผ่านมาผมก็ไปดูเซเว่นซึ่งเป็นหนังเผยแพร่ศาสนาเหมือนกันครับ แต่พอผมดูจบมุมมองของผมเปลี่ยนไปเลยครับ หนังเรื่องนี้ไม่ได้เป็นหนังเผยแพร่ศาสนาครับ หนังเรื่องนี้พูดถึงศาสนาแบบที่ต่างออกไปครับ แต่ไว้เราเอามาวิเคราะห์ภายหลังครับ เดี๋ยวครึ่งหลังคลิปจะมาวิเคราะห์นะครับ ครึ่งแรกจะเป็นรีวิวแบบไม่ spoil ก่อน ในส่วนที่หนังทำได้ดีคือหนังสามารถสร้างฉากระทึกขวัญ สร้างความกดดัน สร้างความกระอักกระอ่วน สร้างความอึดอัดทั้งเรื่องเลยครับ หนังทำได้ดีทั้งเรื่องเลย เวลาส่วนใหญ่ของหนังอ่ะมีตัวละครแค่ 3 ตัวครับ แต่ 3 ตัวนี้เอาอยู่เลยครับ สร้างความกดดันอึดอัดระทึก โอ้ทำได้ดีเลยครับ คือหนังสามารถทำให้เราเข้าใจความรู้สึกของตัวละคร 2 ตัวที่เป็น 2 สาวครับที่มาเผยแพร่ศาสนา คือเรื่องอื่นๆ ผมจะมักจะพูดถึงการ extreme close up ว่ามันน่ารำคาญมันน่าอึดอัดใช่ไหมครับ แต่หนังเรื่องนี้ครับใช้การ extreme close up ได้อย่างถูกต้อง เพราะว่ามันต้องการให้เรากดดันอึดอัดระทึก และเข้าใจความรู้สึกของ 2 ตัวละครนะครับ หนังก็จะมักจะ extreme close up เข้าหน้า 2 ตัวละครครับ แล้วก็สักพักก็ extreme close up เข้าหน้าของตัวร้าย ซึ่งมันสลับไปสลับมา มันจะทำให้เรารู้สึกว่า ไอ้สองผู้หญิงสองคนเนี่ยมันรู้สึกกระอักกระอ่วนนะ เพราะว่าหนังให้เห็นชัดๆเลยถึงสีหน้าของความรู้สึกของตัวละครนะครับ และนี่แหละครับ การ extreme close up ในภาพยนตร์มันควรจะเป็นแบบนี้ครับ หนังบางเรื่องอยู่ๆก็ extreme close up ไม่มีความหมายครับเนี่ยควรในภาพยนตร์นะครับมันควรจะต้องมีความหมายนะครับในการ extreme close up ไม่งั้นมันจะน่าอึดอัดแบบไม่ถูกต้องนะครับ แล้วงานสกอร์ของหนังเรื่องนี้ก็ทำได้พอดีครับ ไม่เยอะไปไม่ล้นไป ผมบ่นใน Wolfman ใช่ไหมครับว่าสกอร์มันเยอะไปหนังเรื่องนี้หนัง Heretic นี่ทำได้พอดีครับ ไม่รู้สึกมันเยอะมันบิ้วมันยัดเยียดมากเกินไปครับ หนังสามารถใช้สกอร์ในการชักจูงความรู้สึกเราได้ให้อยู่ในระดับที่พอดีครับ ส่วนการแสดงน้องสองคนนี่แสดงได้พอดีเป๊ะเลยครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่าหนังมันลึกซึ้งขนาดนี้ทำไมนักแสดงถึงไม่ลึกซึ้ง แต่ผมกลับคิดว่า บทสนทนามันเยอะมากๆ แล้วมันก็ลึกซึ้งมันเป็น deep talk นะครับ ถ้านักแสดงแสดงแบบลึกซึ้งอีกมัน deep เข้าไปอีก มันจะรับสารของคำพูดได้น้อยลง เพราะว่าเราต้องไปตีความความลึกซึ้งกับของการแสดงของตัวละครอีกครับ หนังมันก็เลยเลือกที่จะใช้การแสดงแบบไม่ลึกซึ้งครับ แต่มันก็พอดีกับหนังเรื่องนี้ครับ ส่วนอีกคนที่เป็นตัวร้ายอย่างฮิวแกรนต์นี่โอ้โห ทำให้ผมยิ้มได้หลายครั้งเลยครับ คือไอตัวมิสเตอร์รีดนี่มันปั่นประสาทมากๆครับ คือมันจะพูดเพื่อจะพยายามจะไซโค แล้วก็มันก็จะเล่นหูเล่นตา ซึ่งโอ้โหฮิวแกรนต์ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆครับ ถ้า cast ตัวร้ายมาผิดนี่มันจะไม่รู้สึกปั่นประสาทขนาดนี้ครับ การเล่นหูเล่นตาของฮิวแกรนต์นี่โอ้โห เยี่ยมจริงๆครับ และหนังเรื่องนี้โอ้โห แต่ละบทสนทนานี่มันคมกริบหมดเลยครับ มันฟังดูแล้วรู้สึกเป็นการตีความศาสนาที่น่าสนใจมากๆ และขอพูดถึงเรื่องของ psychological horror thriller นะครับไซโคของเรื่องนี้จะไม่เหมือนกับ Smile 2 นะครับที่มันแบบว่าเราต้องมาเดาว่าเหตุการณ์ไหนเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง เหตุการณ์ไหนที่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นจริง แต่ในเรื่องนี้ครับมันจะไซโคจากคำพูดของตัวร้ายนั่นแหละครับ ซึ่งตัวผมเป็นคนชอบหนังแนว psychological horror thriller มากๆครับ มันก็เลยทำให้ผมชอบหนังเรื่องนี้มากๆครับ และหนังเรื่องนี้ครับเล่นกับความมืดได้ดีมากๆครับ ตัวอย่างเช่นมันจะมีฉากฉากหนึ่งสองสาวนี้เดินเข้าไปในห้องมืดๆแล้วมันเห็นเหมือนเงาอะไรสักอย่าง แล้วหนังก็ แช่ไว้อยู่พอสมควรนานพอสมควรแล้วก็ตัวละครก็เดินเข้าไปอะไรแบบนี้ตัวเราจะรู้สึกเฮ้ยแม่งผมรู้สึกว่าหายใจไม่ทั่วท้องเลยครับฉากนั้น หนังเล่นกับความมืดอะไรพวกนี้ได้ดีครับ แล้วก็ช่วงสุดท้ายช่วงสยองขวัญช่วงสุดท้ายมันก็จะมีอะไรแบบนี้เยอะอยู่ครับ ส่วนของ jump scare ก็ถือว่าคมใช้ได้ครับ แต่ผมไม่ได้ตกใจ jump scare ของหนังเรื่องนี้ครับ และหนังก็จะมีช่วงประมาณ 30 นาทีสุดท้ายจะเป็นช่วงสยองขวัญซึ่ง มันดีครับช่วงสุดท้ายเนี่ยครับ เป็นการรอคอยที่ไม่สูญเปล่าครับ แล้วก็ หนังเรื่องนี้มันจะมีฉากแบบประมาณว่าฉากโคนันไขคดีด้วยครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะมีใครหลายคนติดนะครับ ถ้าเกิดคุณดูมาแล้วน่าจะติดอยู่หลายคน เดี๋ยว ลองไปฟังช่วงวิเคราะห์ช่วงครึ่งหลังของคลิปนะครับ เดี๋ยวจะอาจจะทำให้คุณเข้าใจจุดนี้มากขึ้นครับ ว่าเขาจะสื่ออะไรครับ ส่วนปัญหาของหนังก็เหมือนกับหนังหลาย ๆ เรื่องของ A24 ครับ คือหนังมันเป็นหนัง slow burn ดังนั้นหนังมันจะช้ามาก ๆ ครับ หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นเหมือนแบบ ไปดู Saw ไปดูแบบ torture porn อะไรแบบนี้หรือเปล่า หนังเรื่องนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ หนังเรื่องนี้คือมันจะเน้นแบบคุยกันแบบแทบทั้งเรื่องเลยครับ ประมาณแบบเกือบเป็นชั่วโมงครับ มันคุยกันเป็นชั่วโมงเลยครับ แล้วช่วงสยองขวัญที่คุณคิดว่าอยากจะดูหนังสยองเรื่องหนึ่งสยองทรมานเรื่องหนึ่งมันมีแค่ช่วง 30 นาทีสุดท้ายครับ แต่ก็ถือว่าเป็นช่วง 30 นาทีที่คุ้มนะ จุดนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดคนที่แบบว่าอยากจะไปดูหนังสยองขวัญทรมานอาจจะไม่ได้แบบนั้นนะอะไรประมาณนี้ครับ หนังจะเป็นเน้นบอกเล่า message ของหนังมากกว่าครับ สรุปถ้าคุณกำลังหาหนังแบบสยองขวัญตุ้งแช่หรือว่าหนังระทึกเอาชีวิตรอด หนังเรื่องนี้ไม่ตอบโจทย์ครับ และถ้าเกิดคุณอ่อนไหวกับเรื่องศาสนามากๆ หนังเรื่องนี้ก็อาจจะทำให้คุณอึดอัดได้ครับ แต่ถ้าเกิดคุณชอบหนังที่มีตัวละครปั่นประสาทเก่งๆ ชอบหนังที่คุยกันด้วย dialogue คมๆ เปิดกว้างเปิดใจเรื่องศาสนา หนังเรื่องนี้อาจจะตอบโจทย์คุณครับ ส่วนคะแนนที่ผมจะให้ Heretic ผมขอให้คะแนนไว้ที่ 9 คะแนนครับ เต็มไปด้วย dialogue มันๆ ตั้งคำถามได้โคตรน่าสนใจ นั่งตกผลึกตีความแล้วโคตรสนุก แต่หนังเหนื่อยนิดหน่อย ก็เลยได้ 9 คะแนนครับ ก่อนจะจากกันหนังแต่ละเรื่องก็เหมือนกับอาหารครับ ลิ้นรับรสของคนเราไม่เหมือนกันฉันใด รสนิยมของการดูหนังของคนเราก็ไม่เหมือนกันฉันนั้นครับ และหลังจากนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ ตีความสัญญะ อธิบายตอนจบ ซึ่งจะมีการ spoil ในจุดสำคัญ ถ้าใครที่ยังไม่ดูก็สามารถปิดคลิปไปได้เลยครับ ส่วนใครที่ดูมาแล้วเรามาฟังกันต่อเลยครับ ตลอดเวลาของหนังเรื่องนี้ตั้งแต่คำพูดแรกจนถึงคำพูดสุดท้ายของมิสเตอร์รีดมันคือการปั่นประสาททั้งหมดเลยครับ ตั้งแต่เปิดมาครั้งแรกก็คุยกับสาวๆ แล้วก็บอกว่าฉันมีหนังสือเล่มนี้อีกเล่มหนึ่งแล้วก็จะมีการไซโคเพื่อจะให้สองสาวเนี่ยเข้าไปในบ้าน และพอสองสาวนี้เข้าไปในบ้านปุ๊บตัวละครรีดก็จะไซโคบอกว่าบ้านนี้มันจะมีเหล็กฉนวนหุ้มทั้งหลังเลยนะ เธอโอเคไหมอะไรประมาณนี้ครับนี่แหละครับมันจะเริ่มปั่นประสาทตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอตัวละครรีดเลยครับแล้วไปจนถึงช่วงสุดท้ายช่วงที่มันกำลังจะตุยครับมันยังไซโคบอกให้น้องผมยาวอ่ะสวดภาวนาอะไรครับแล้วมันก็ถามว่าภาวนาช่วยอะไรอะไรประมาณนี้ครับขนาดมันจะตุยอยู่แล้วครับมันยังจะไซโคคนอยู่เลยครับโอ้โหเป็นตัวละครที่ไซโคตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายจริงๆครับ และความกวนในการปั่นประสาทของหนังเรื่องนี้ครับมันจะมีจังหวะที่มิสเตอร์รีดบอกว่าเมียฉันกำลังอบพายบลูเบอรี่ใช่ไหมครับแล้วสักพักพอผ่านไปน้องผมสั้นก็หันเทียนหอมกลับมากลายเป็นเทียนหอมกลิ่นพายบลูเบอรี่แล้วพอสองคนนี้ลงไปข้างล่างเปิดประตูความเชื่อเข้าไปลงไปข้างล่างแล้วเจอผู้หญิงคนหนึ่งถือบลูเบอรี่พายบลูเบอรี่มาแล้วเราจะคิดว่าเอ๊ะ ตัวนี้ใช่เมียของไอ้มิสเตอร์รีดหรือเปล่านะอ้าวก็แปลว่าเฮ้ยมิสเตอร์รีดมันไม่ได้โกหกนี่นะแล้วพอผ่านไปสักระยะหนึ่งตัวละครตัวนี้กินบลูเบอรี่แล้วตุยไปแล้วเราก็จะเข้าใจว่าไอ้ตัวละครตัวนี้ไม่ใช่เมียของมิสเตอร์รีดโอ้โหมันหนังมันปั่นประสาทเรามากเลยครับแล้วมันจะมีจังหวะที่มิสเตอร์รีดคุยกับ2คนที่2คนยังเลือกประตูไม่ได้แล้วมันจะเป็นช่วงปั่นประสาทแบบโคตรมันแล้วมันก็จะเปิดเพลงขึ้นมาซึ่งผมได้ยินว่าเอ้ยนี่มันเพลงครีดหรือเปล่าวะแต่พอร้องไปร้องมามันไม่ใช่เพลงครีดนี่หว่าแล้วจังหวะการเปิดเพลงของมิสเตอร์ริชนี่มันโอ้โหมันเป็นจังหวะที่กวนซุ่งทิงมากๆครับมันเป็นจังหวะที่ปั่นประสาทมากๆผมชอบอะไรแบบนี้ครับการกวนซุ่งทิงแบบนี้ครับหนังเรื่องนี้ก็เลยเป็นหนังที่ผมสนุกกับการโดนปั่นประสาทจากมิสเตอร์ริชมากๆครับ ส่วน message หลักของหนังเรื่องนี้จะพูดถึงเรื่องความงมงายครับ ซึ่งด้วยความที่ประเด็นนี้มันละเอียดอ่อนผมขออธิบายนิดนึงนะครับขอใช้เวลาอธิบายนิดนึงตัวผมอ่ะเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องจิตวิญญาณไม่เชื่อเรื่องผีสางอะไรพวกนี้นะครับแต่ผมเป็นคนพุทธนะครับผมนับถือศาสนาพุทธแต่ผมเป็นคนพุทธที่มีชุดความคิดเดียวกับคนที่ไม่นับถือศาสนาครับคือ ไม่เชื่อเรื่องที่ดูไม่เป็นเหตุเป็นผลนะครับแบบประมาณว่าใส่กางเกงสีแดงแล้วซวยอะไรประมาณนี้ผมจะไม่เชื่อครับแต่ตัวผมอ่ะจะไม่ไปบอกคนว่าเฮ้ยคุณงมงายคุณมีความเชื่อที่ผิดอะไรประมาณนี้ผมจะไม่บอกครับคุณเชื่อก็ไม่เป็นไรครับถ้าแบบคุณมาถามว่าทุกครั้งที่ผมใส่กางเกงสีแดงผมซวยทุกครั้ง แล้วคุณจะอธิบายยังไงผมก็จะบอกว่าก็ถ้าเกิดคุณเชื่อว่าใส่กางเกงสีแดงแล้วมันซวยคุณก็ไม่ต้องใส่ครับแต่ถ้าเกิดให้ผมอธิบายแบบเป็นเหตุเป็นผลคือ มันเหมือนกับการสุ่มไหมครับเวลาคุณใส่กางเกงสีแดงปุ๊บบางทีมันก็จะสุ่มไปเจอเหตุการณ์ที่มันไม่ดีกับคุณอะไรประมาณนี้ครับผมก็จะอธิบายเป็นเหตุเป็นผลแต่ผมก็จะไม่ยัดความเชื่อของผมที่ผมไม่เชื่อครับไปให้คุณก็คุณจะเชื่อก็ไม่เป็นไรครับอันนี้ต้องอธิบายก่อนเพราะว่ามันประเด็นมันละเอียดอ่อนครับและความที่ศาสนาพุทธนะเป็นทางสายกลาง ต่อให้ผมมีชุดความคิดเดียวกับคนที่ไม่นับถือศาสนาชาวศาสนาพุทธก็ไม่ได้มีปัญหากับผมมากมายแต่ถ้าเกิดผมแบบไปนับถือศาสนาอื่นที่เขาเคร่งมากกว่านี้ครับผมก็ต้องอาจจะต้องออกจากศาสนาอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยยังถือว่าผมเป็นคนพุทธอยู่ครับผมชอบหลักของศาสนาคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานครับนั่นแหละครับ และหนังเรื่องนี้ครับเป็นหนังที่ท้าทายความเชื่อของศาสนาครับมันจะมีซีนหนึ่งเป็นซีนของน้องผมยาวสาธยายเรื่องการไขคดีอยู่แล้วก็จะมีซีนที่เลื่อนโต๊ะออกไปแล้วจะมีประตูเปิดเข้าไปข้างล่างใช่ไหมครับมิสเตอร์รีสก็ปั่นประสาทบอกว่าเธออย่าลงไปถ้าเธอไม่พร้อมที่จะเจอกับศาสนาที่แท้จริง feel แบบถ้าเกิดมีคนที่งมงายแบบไม่ลืมหูลืมตาแล้วมาดูหนังเรื่องนี้ตลอดทั้งเรื่องมาอึดอัดมากๆแล้วถ้าเกิดมาถึงจุดนี้แล้วคุณไม่ไหวหนังคงอยากจะบอกว่าให้คุณน่ะออกไปเลยอะไรประมาณนี้ครับแต่เดี๋ยวจะมาอธิบายเรื่องการไขคดีโคนันอีกทีนึงนะครับ พอน้องผมยาวลงไปปุ๊บน้องผมยาวก็เจออสุภะของสาวคนที่กินพายใช่ไหมครับแล้วมิสเตอร์รีดก็ถามน้องผมยาวว่าศาสนาที่แท้จริงคืออะไร น้องผมยาวก็บอกว่าการ control หรือว่าการควบคุมครับอันนี้หนังเป็นคนพูดนะครับประเด็นมันละเอียดอ่อนผมไม่ได้เป็นคนพูดนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าผมเห็นด้วยมากๆครับแต่การควบคุมนี่มีทั้งความหมายที่ดีและความหมายที่ไม่ดีนะครับความหมายที่ดีคือการควบคุมให้คนคนหนึ่งอยู่ในร่องในรอยทำดีไม่ทำชั่วอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งพอมาดูในฝั่งที่การควบคุมแบบไม่ดีคือ การที่เรางมงายแบบไม่ลืมหูลืมตาครับอย่างเช่นบางคนที่นับถือศาสนาที่นับถือเอเลี่ยนนะครับมองว่าพระเจ้าก็คือเอเลี่ยนนะครับแล้วเขาเชื่อว่าเอเลี่ยนหรือพระเจ้าน่ะอยู่ดาวอีกดาวหนึ่งและวิธีการที่จะไปหาพระเจ้าคือการที่ตัวเองดื่ม ยาพิษแล้วก็ตุยไปแล้วการตุยนี่แหละครับจะสามารถทำให้ไปสนทนากับพระเจ้าได้ศาสนานี้หรือลัทธินี้มันก็เลยเกิดการสูญเสียครับตุยกันไปเป็นแบบ 30-40 คนเลยครับ นี่คือความหมายของการ control ที่ไม่ดีครับเหมือนกับการที่ผู้หญิงถือพายบลูเบอรี่มาแล้ววางบนโต๊ะแล้วก็ยอมกินเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเขาถูก control จากมิสเตอร์รีดครับและอีกเช่นกันคนที่อยู่ในกรงยอมยื่นนิ้วมาให้มิสเตอร์รีดตัดนิ้วเพราะว่าเขาโดน control จากมิสเตอร์รีดครับก็เหมือนกับการที่คนที่นับถือศาสนาเอเลี่ยนหรือลัทธินับถือศาสนาเอเลี่ยนยอมกินยาพิษแล้วตุยไป โดยคิดว่าตุยไปแล้วจะได้ไปหาพระเจ้านั่นแหละครับประมาณนี้เลยครับ และช่วงตอนที่น้องผมยาวไขคดียังกับโคนันช่วงนี้หนังจะสื่อว่าตัวละครตัวนี้มันมีความรู้ มันเชื่อในหลักการที่มันเป็นเหตุเป็นผล แต่ตัวละครตัวนี้มันถูกชักจูงได้ง่ายเพราะว่าคุณจะเห็นไหมใช่ไหมครับตอนแรกที่ให้เขาให้เลือกประตูครับมันจะมีประตูที่ belief กับ disbelief ใช่ไหมครับตัวน้องผมสั้นจะไป belief แต่น้องผมยาวจะไป disbelief เพราะว่าน้องผมยาวอ่ะจริงๆแล้วลึกๆไม่เชื่อ แต่สุดท้ายน้องผมยาวก็โดนน้องผมสั้นชักจูงให้ไปประตู Belief ครับมันแปลว่าตัวละครน้องผมยาวอ่ะเป็นคนมีความรู้แต่เป็นคนมีความรู้ที่โดนชักจูงง่ายครับแต่พอเธอได้เปิดเผยทักษะว่าเธอเป็นคนช่างสังเกตสามารถไขคดีจุดนี้ได้ว่าจริงๆแล้วความเชื่อต่างๆบางอย่างมันถูกสร้างขึ้นมาเหมือนกับหนังที่พยายามจะชักจูงเราว่าคนที่ถือพายบลูเบอรี่มาเป็นเมียของมิสเตอร์รีดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่อะไรประมาณนี้ครับและการอธิบายแบบนี้ครับมันเหมือนกับเป็นการแหกความเชื่อความงมงายออกไปแล้วเอาความเป็นเหตุเป็นผลเข้าไปใส่ผมเลยรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้จริงๆแล้วไม่ได้จะด่าตัวศาสนาแต่กำลังจะด่าคนที่งมงายแบบไม่ลืมหูลืมตาครับ ส่วน message รองของหนังเรื่องนี้คือการตีความที่ผิด การบิดเบือนและการดัดแปลงครับเหมือนกับเพลง Creep นะครับเพลง Creep เหมือนเป็นเพลงที่ดัดแปลงมาจากเพลง The Air That I Breathe ซึ่งสุดท้ายเพลง Creep ก็โดนดัดแปลงอีกทีหนึ่งเป็นเพลง Get Free คล้ายกับ Holy Bible อันนี้หนังเป็นคนพูดนะครับผมไม่ได้เป็นคนพูด Holy Bible ของศาสนาคริสต์ถูกพัฒนามาจากศาสนายูดาห์และ Holy Bible ก็ถูกดัดแปลงไปอีกครั้งหนึ่งอย่างเช่นตัวอย่างเช่นศาสนาที่ผมบอกไปเมื่อครู่คือศาสนาที่นับถือศาสนาเอเลี่ยนนะครับศาสนานี้ครับเขาเอา Holy Bible มาดัดแปลงให้เป็นของตัวเองซึ่งเขาเปลี่ยนพระเจ้าใน Holy Bible เป็นเอเลี่ยนเขาเปลี่ยนเรือที่นำสรรพชีวิตหนีน้ำท่วมเป็นการที่ให้คนน่ะดื่มยาพิษแล้วตุยไปแล้ววิญญาณนะครับจะเดินทางไปหาพระเจ้าที่เป็นเอเลี่ยนนี่แหละครับนี่คือการดัดแปลงและบิดเบือนครับเป็นการตีความ Holy Bible ที่ผิดๆครับและเช่นเดียวกันครับเหมือนกับหนังเรื่องนี้ครับที่ดัดแปลงมาจากหนังเรื่อง Contact แล้วในอนาคตหนังเรื่องนี้ก็อาจจะถูกดัดแปลงไปอีกแบบหนึ่งครับนี่แหละครับหนังเรื่องนี้มันตีความแล้วมันสนุกมันดีครับซึ่งสุดท้ายศาสนาในมุมมองของหนังเรื่องนี้มันคือการควบคุมอยู่ดีครับ ส่วนตอนจบน้องผมยาวตุยหรือเปล่าผมขอแยกเป็น2ทางนะครับ ทฤษฎีแรกสำหรับคนที่มีความเชื่อ ถ้าน้องผมสั้นนับถือศาสนาอย่างแรงกล้าน้องผมสั้นจะ กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งและการสวดภาวนาของน้องผมยาวก็คือการที่ทำให้น้องผมสั้นตื่นขึ้นมาเอาไม้ไปฟาดได้นี่คือความเชื่อและฉากสุดท้ายที่น้องผมยาวเห็นผีเสื้อที่มาเกาะที่มือในระหว่างกลางเรื่องนะครับน้องผมสั้นจะบอกว่าถ้าฉันตุยไปฉันจะเป็นผีเสื้อมาเกาะที่มือเพื่อให้คนคนนั้นจำฉันได้อะไรประมาณนี้ครับผมจำไดอะล็อกแท้ๆไม่ได้ครับแต่จะประมาณนี้ครับและการที่น้องคนนี้มีศรัทธา มีการสวดภาวนาน้องคนนี้สุดท้ายน้องคนนี้จะรอดครับน้องจะสามารถโทรเรียกตำรวจให้มารับให้มาช่วยเหลือตัวเองได้ครับ ส่วนทฤษฎีที่ 2สำหรับคนที่มีความเชื่อเป็นเหตุเป็นผลหรือคนที่ยึดหลักวิทยาศาสตร์เขาจะมองว่าจริงๆแล้วน้องผมยาวตุยไปตั้งแต่ในโถงแล้วตุยไปหลังจากที่มิสเตอร์รีสกำลังจะเอามีดกลับไปแทงอีกครั้งนะครับซีนหลังจากที่มีดกำลังจะแทงเข้าไปในตัวน้องซีนหลังจากนั้นนะครับมันคือภาพที่เธอจินตนาการขึ้นมาครับคือคนที่ใกล้จะตุยอ่ะบางคนจะมีภาวะขาดออกซิเจนทำให้ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอและจะเกิดภาพหลอนได้ครับและภาพหลอนที่เกิดขึ้นมามันก็จะเป็นภาพหลอนที่มันเป็นสิ่งที่เธอเชื่อครับจริงๆแล้วเธอตุยตั้งแต่โดนมิสเตอร์รีดจะเอามีดจ้วงอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งหรือก็คือน้องผมยาวโดนมิสเตอร์รีดเอามีดจ้วงอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละครับและส่วนตัวผมเชื่อทฤษฎีที่2ครับ และนี่คือการวิเคราะห์ของผมในหนังเรื่องนี้นะครับคุณเห็นตรงกันหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมเลยนะครับส่วนสำหรับคนที่ดูหนังเรื่องนี้มาแล้วรู้สึกสนุกหรือเปล่าหรือว่าน่าเบื่อก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมเช่นกันนะครับส่วนคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับสวัสดีครับ โอ้หนังเรื่องนี้ตีความมันดีครับ